บ้านคนหาหนู นั่นคือท่านคุณเดชเมื่อได้หนูมา ก็ก่อไฟ ผมออกจาก แคมป์นะฮะที่บ้าน วังเสมา ตำบลกุดน้ำใสอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิขออภัยนะครับ บ้านวังเสมาตำบลกุดน้ำใส อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิครับผม มาถึง บ้าน ห้วยยางหมู่ที่3ตำบลละหานอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ บริเวณที่บ้าน ของ คนหาหนูนั่นคือ เฒ่าบอดวัย77ชื่อเล่นท่านชื่อเอ๊ะ กับหลาน ภรรยาท่านคุณเดช หนูที่ได้มานะฮะ สองกระชังนี้เป็นของ พ่อเอ๊ะและท่านคุณเดชครับ ไปดูซิว่าอยู่ที่บ้านเขานะฮะจะมีขั้นตอนอะไร นอกเหนือจากที่ เราอยู่ทางแคมป์ ลองตามกันดูนะครับ ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยก็ น้ำนะฮะ หม้อตั้งเตา รอน้ำเดือด
ไม่ออกหรอ ไม่ออกครับ วันหยุด
ภรรยานะฮะ
ออกตัว
ของท่านคุณเดชครับผม เริ่มจากคล้องก่อนครับ ของนั้นเป็นกดคล้องของพ่อเอครับนะ
สองตัวสามตัวเล็ก
นี่ก็ไปเอาแต่
คนหาหนูนะฮะบ้านหาหนู
ๆวันแรก
หมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านหาหนูเป็นอาชีพเลยนะครับพี่น้อง
ล่อสามหลังเนาะ
ได้ตัวเดียวสิ
หลังจากที่ได้หนูมานะผมก็อยากรู้ว่าขั้นตอนเขาจะทำอย่างไรต่อส่วนใหญ่ผมก็
อันนี้ได้ เมื่อเช้าตอน
ถ่ายบริเวณที่แคมป์ตอนที่เขา ได้ตัวหรือ
เกือบไม่ทันเหมือนกัน
ทำประกอบอาหารนะครับ วันนี้ก็อยากให้ เห็นแล้วก็อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงกับ
พอ นั่นมากำคอมา
หนูแต่ละตัวที่ออกมามั่ง
ได้ครึ่งทาง ลวดขาดออกขาดออกจากคอ
เว้ยตายดีเลยนะแม่
<laughs> เกือบขาด
ตายมันดีเลยเนาะ
เดี๋ยวเสียบอกตามมันอยากมันก็มันเป็นอยากมันอยากอยู่ ว่าเขาไปตามเสียที่เดียงว่าท่านกินของเขาอยู่
ไปทำไม
มันบ่ผัก
หาดักหนูแถวบ้านทุกมื้อ ย่างออกกำลังกายแถวบ้าน
แถวนาเจ้ามีบ่
โอ
คือ้ไม่ไป
ยยังมาเขายิ่งมา เออ
เขาสั่งตอบแล้วเขาก็ยิ่งเลย
บ้านน้องกินก็หูห่างเบิด ไปยังไหนมันไปยังไหน
ออกวันไหน
ฮะ
วันไหนออก ไปไหมวันนี้
วันนี้ไปครับไปแถวนี้ครับป่าละเมาะไปนี่
วันนี้จะไปดักที่ไหนครับพี่ จะไปดักที่ไหนครับวันนี้
บ่ได้ไปครับ
เอ้า
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อ แห้วตอนนี้อยู่ที่บ้านมีกี่หลังครับเนี่ย
ท่านได้สอมเลยท่านได้เห็นเลยมีแห้วเก้าอยู่หันจักเจ็ดทิปหลังนี่แหละ
ครับผมครับผม
ปีไปยักทีละ
ออกรอบหน้ามันหมานะครับ
นี่ไปยักทีละท่านไหนไป
ไปคุณได้ผมตัวพอดีตัวเองเนาะ
ฮะ คือไปชวนลูกน้องไป ทางบ้าน
ได้จะร่อนตัวหนึ่งได้คอนี่สี่ตัว
โอ้เอาเลย
โอ้ย
แต่กูไปทางที่เดียวผมไม่ได้ท้อง
ใหญ่แน่ไข่คอนี่ได้ไหมล่ะ
สองไปพุ่งเดียว ไปพุ่งเดียวของมันนี่เลยเนาะยิงเพิ่นเนาะง้อวันนี้เนาะคนเนาะ
ถอนขนนี่ถอนง่ายนะงี้เนาะใช่ไหมน้อง
อาศัยหมองเดียวได้
ง่ายสิ
งี้น้องขายกิโลเท่าไหร่เนี่ย
คือครับ
250
250 บาท ชาวบ้านแถวนี้มาซื้อหรือเราไปขายตามตลาด
ตัวที่เขากัน
เขาขายไปกิน
ไว้กิน แต่ถ้ามีคนมาซื้อเหรอ
ตัวนี้มันเอาไว้เนาะ
บ่ขายมันบ่หลาย
ไม่ขาย 5 ตัวแล้วครับตัวนี้ หนูตายใหม่นี่มองแล้วนี่มันจะถอนขนง่ายใช่ไหมฮะ เราลองดูตัวนี้กันนะครับ ตายใหม่
เอ้าก็มื้อนี้วันหยุด
ถอนขนง่ายหรือเปล่า
ผู้ใดมาให้แม่เราเนี่ย
โอเค
วันหยุดอยู่ บอกจิ๋วไม่เคยไปใส่หนูนะ
ไปจิ้วกับปูนล่ะ กับปูนว่าเดี๋ยวก้อนนั้นที่ปูไปอยู่ แต่ว่า เขียดคือว่าพญามาว่าบ่ ปูได้แต่หนูหน่อยแสดงว่าไปกับพญามา
มาไหนมาราตรีหรือ
มาแล้ว จ้อยก็ไปตัดปลูกมัน เขาดง
แตงโมแตงโม
เราจะใช้มีดโกนหรือเปล่าเนี่ย
ได้
อ๋อมีการโกนขนอีกรอบนึง นี่ขนาดไม่ต้องใช้มีดโกนนะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกแค่มีแผล
ยังขาวจั๊วขนาดนี้ ใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆต่อหนึ่งตัว แล้วไปฝนมีดไว้ทำไมครับเนี่ย
ว่าจะฟันคน ฝนมันไม่เข้า
ไม่ฝนไม่เข้า หนูที่อยู่ในกระเทียวนะฮะ ที่เรา ได้มาดูซิจำไม่ได้ว่ากี่ตัวแล้ว
สามตัวเลยนะเที่ยว
หนูนี่ในกระเทียวนะครับ
ตัวนึงตาย
เมื่อวานพ่อก็ได้สี่ไม่ใช่เหรอ
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วตายตัวหนึ่งเนาะใช่ไหมพ่อตายตัวหนึ่งนะ
ตัวไม่ใหญ่นะตัวใหญ่ติดวงเรียนเขาหมดแล้วนะ
หาหนูเป็นอาชีพ เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อรายได้
สามตัว มันหายากเลย เพราะว่าไปตรงนั้นแหละเพราะว่าอยู่ เขาเจอแล้ว
ตรงไหนพ่อ
นู่นบ้านอะไร
ฮะ
บ้านอะไร เราข้ามคนลงไปแล้วไปทุ่งนาตามตกบ้านอะไร
หนองคล้าเหรอ
น้องค้า
หนองคล้า
ไม่อยู่ละเป็นโนนมะลิแน่นอนล่ะ
หนองมะลิ
มองเขาทำนาแตงมองเขาห้องเชียงไทยนะ แล้วนั่นก็เยอะหนู โอ้ ว่าไม่น่าที่ของแมว ทำแมวเพิ่มเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ไม่ว่าของเขา เยอะ ไว้ให้แกบางทีเขาหลอนมาเอา
เห็น
ได้เยอะเกิน
หมดแล้ว ทางนี้ กระเทียวนี้ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ กระชังนี้เป็นกระชังของ เท่าบอด
ไม่ออกแล้วบุ๊
กระเทียวกระเทียว ขอไปฮะเป็นกระเทียวไม่กระชัง กระเทียวขาดเหรอ นั่นไงนั่นไงนั่นไง ก็คง ตามระเบียบนะครับ ตามระเบียบก็ท่านผู้ชมก็ นึกภาพเอานะครับ กระเทียวนี้เป็นกระเทียวของท่านคุณเดช เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองใหญ่ไหม ตัวที่สามเป็นยังไง ใหญ่หรือเปล่า
ได้ ไม่ใช่มีแค่สองตัวเดียว
เมื่อเช้าใส่หรือเปล่าล่ะ เมื่อเช้าใส่ก็คือเมื่อวานก็ได้แค่2ตัวเด
ก็ได้สองตัวใช่ไหม
พอ2 ตัวก็จบแล้วเด
อืม
แต่เมื่อเช้าใส่ไอ้ คล้องเนาะ เราก็มาดูมุมนี้มั่งครับพี่น้อง บ้านคนหาหนู ที่หาหนูเป็นอาชีพ ก็จะมีแห้วที่วางเรียงรายเยอะแยะ
ไม่ใช่หาอย่างเดียวนะขายด้วย
ก็เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวก็จะมี ผลิตเพิ่มเติม
แม่นไปได้ หลายหลังไม่ได้มันเอาก็เป็นหน่อยหลังเลย ที่หลังหาหลังหกหลัง มันถึงมีพุ่มมันแล้วรถ หายาเลย ถ้าไม่ถูกมันใช้ได้ เพราะว่าเราซ่อมทุกวันช่างหยิกเราไม่ทำแล้วเราเอาใหม่ไปเลย
อืม
ผมก็จะพาดูนะฮะ หลังจากที่เขา ถอนขนหมดเรียบร้อยจะมีกี่ตัวแล้วน้ำหนักที่เท่าไหร่ ตาช่างผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว การถอนขนนะฮะ ดึงกันแบบปุ๊ดปุ๊ดปัดปัดเลย ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย มาดูการถอนขนของคุณน้อมนะฮะ ปื๊ดปื๊ดไวมาก อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะหมายถึงหนูตายใหม่ๆ ดูการลูดหางลูดแขนลูดขา ปื๊ดปื๊ดเลย เตือน นี่ผมอยากให้ดูตรงนี้นี่ ลูดหางลูดแขนลูดขา ถ้าหนูที่ ตายนานแล้วนี่คงจะถอนยากนะฮะ
เนี่ยขาดมันเลย
เสร็จแล้วก็มา น้อมๆรบกวนเอาใส่ตะกร้าหน่อยเลยพี่ไว้ชั่งหน่อย เอาหนูอย่างเดียวนั่นแหละ ดูดิได้กี่ตัว ไหนดูเลย โอ้โห หนักเหมือนกันเนี่ย โอ้ เรามาดูกันครับพี่น้อง2 คืนนะฮะ คืนที่5และคืนที่6นะครับทีมงาน บ้านห้วยยางครับผม นำโดยเสือเฒ่าวัย77น้ำหนักอยู่ที่3 กิโล กับ9 ขีดครับพี่น้อง ไม่รวมจอห์นวัวนะครับผม ชีวิตคนหาหนูที่หาหนู เป็นอาชีพผลงานของเขา กลับมาดูมุมนี้ต่อ
มันก็ผลงานน่ะมันไม่หน่อยหลังเด้
นั่นคือ ท่านประมุข
เนี่ยเหี่ยวอีกอ่ะ
ของบ้านหลังนี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้
ของหายากเลย
บ๊ายบาย